เมื่อท่านนบียุนุสอะลัยฮิสสลาม อยู่ในท้องปลาวาฬพี่น้องครับ เป็นระยะเวลาสี่สิบคืน ในหนังสืออธิบาย อัลกุรอานของอิบนุกะซีรได้บอกว่าเมื่อท่านนบีนูฮ์เนี่ยเอ่ย ขอต่ออัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลาอันตะซุบฮานะกะอินนีกุนตุมินัลซอลิมีน แท้จริงแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์มหาบริสุทธิ์แด่ท่าน ฉันนั้นเป็นคนหนึ่งในบรรดาคนที่อธรรมทั้งหลาย ดุอาบทนี้พี่น้องครับบรรดามาลาอิกะฮ์บอกว่ายาอัลลอฮ์ มันเป็นเสียงของผู้ใด มันเป็นเสียงที่ บ่าวคนหนึ่งที่อ่อนแอนั้นเป็นเสียงของใครมาจากที่ที่ไกล อัลลอฮ์ตะอาลาก็ถามญิบรีลบอกว่า พวกเจ้ารู้จักไหมบุคคลนี้คือใคร บรรดามาลาอิกะฮ์ก็บอกว่ามันฮุวะ เขาเป็นใคร อัลลอฮ์ตะอาลาก็บอกว่าอับดียูนุสเขาเป็นบ่าวของฉันที่ชื่อว่ายูนุส บรรดามาลาอิกะฮ์ก็บอกว่า ถ้าบ่าวของท่านที่ชื่อว่ายูนุสนั้นเขาเป็นบุคคลที่ทำความดีตลอดเวลา เขาเอ่ยอะไรอัลลอฮ์จะตอบรับ การงานของเขาจะถูกตอบรับอยู่ตลอดเวลาแล้วทำไมอัลลอฮ์ถึงไม่เมตตาเขา มาลาอิกะฮ์เอ่ยบอกกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วทำไมอัลลอฮ์ถึงยังไม่เมตตากับเขา เมื่อนั้นแหละพี่น้องครับ ดูอาการขออภัยโทษของนบียุนุส การสำนึกผิดของนบียุนุสนั้น มันไปถึงบัลลังก์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และบรรดามาลาอิกะฮ์ก็ต่างรู้ดีว่านบียุนุสนั้น เป็นบุคคลที่อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ทั้งยามสุขและยามทุกข์ ไม่เคยละเว้นในการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครั้นเมื่อนั้นแหละเมื่อบรรดามาลาอิกะฮ์บอกว่า แล้วทำไมอัลลอฮ์ ยังไม่ช่วยเหลือบ่าวคนนี้อีก อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เลยสั่งให้ปลาวาฬ คายท่านนบียุนุสออกมา